สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พิมพ์ตัดชิด เป็นพิมพ์นิยม เป็นพระยุคปลายที่ท่านสมเด็จโตสร้าง โดย ช่างหลวงเป็นคนแกะบล็อกแม่พิมพ์ถวายท่านสมเด็จโต จะมีความสวยสดงดงาม บล็อกแม่พิมพ์นี่จะคมชัดลึก เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นพิมพ์ที่ช่างหลวงเขา ส่วนใหญ่จะแกะได้คมชัดลึกมากนะครับพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ ตัดได้สวยงาม นะครับ ถ้าเป็นพระยุคหลังๆนี่ก็แกะบล็อกแม่พิมพ์ไม่สวยงามนะครับ แกะก็ตื้นไม่ลึกเหมือนฝีมือช่างหลวงนะครับสมัยโบราณ นะครับ นี่แกะได้คม นะครับ ลึกนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างส่วนใหญ่จะลงรักปิดทอง หรือลงรักปิดทองล่องชาติก็มีนะครับ เพื่อรักษาเนื้อพระ เอาไว้สืบทอดศาสนาของเรานะครับให้ยั่งยืน จนถึงปัจจุบันนี้นะครับลูกหลานเราก็มีพระสมเด็จวัดระฆังได้กราบไหว้กันมากมาย เพราะท่านสมเด็จโต นะ ได้สร้างและปลุกเสก ไว้หลายวาระนะครับมากมาย ไม่ว่า ใครจะเป็นคนสร้าง นะครับ สมเด็จพ่อร.5หรือร.4เรา อาจจะมีการจัดสร้างถวายท่านสมเด็จโตไปปลูกเสกและนำไปแจกจ่ายชาวบ้าน นะในการ ออกศึก สู้รบสงครามสมัยโบราณนะฮะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เป็นพระ ที่มีพุทธคุณ ในองค์พระนี่เต็มเปลี่ยนไปด้วยของศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะท่านได้ผสมเศษพระกำแพง นะครับที่เป็นพระเก่าโบราณไว้นะครับ ทำให้พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสร้างเนี่ย มีพุทธคุณที่ เต็มไปด้วย นะครับของศักดิ์สิทธิ์นะครับนะมากมายในพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ <coughs> หลักการดูพระสมเด็จวัดระฆังให้ดูเนื้อหาความเก่าเป็นหลัก แล้วก็ผลึกที่เกิดขึ้นเนื้อพระเขาเรียกว่าผลึกแคนไซ นะครับ ผลึกเหล่านี้ นะครับ ต้องใช้เวลานานเป็นร้อยกว่าปีอย่างน้อย150 ปีขึ้น นะครับ ถ้าเป็นพระใหม่ผลึกแคนไซจะไม่เกิดขึ้นตามผิวเนื้อพระ เขาเรียกเนื้อหาความเก่านั่นแหละครับ มันผ่านกาลเวลามาไม่ได้นะครับ นอกจากใช้อายุขององค์พระที่ผ่านเวลานานเป็นร้อยกว่าปี ถึงจะเกิดผลึกเหล่านี้ได้นะครับ ให้ดูเนื้อหาความเก่านะครับผลึกที่เกิดขึ้นเนื้อพระ นะครับ ถ้าเราดูบล็อกแม่พิมพ์เนี่ย ยุคนี้นี่บล็อกแม่พิมพ์เขากดได้ทำได้แล้วนะครับ บล็อกแม่พิมพ์นี้เป็นการทำที่ง่ายแต่ถ้าเนื้อหาความเก่าจะทำยากนะครับทำยากมาก นะครับ มันต้องผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากมีพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆ ไว้กราบไหว้บูชายุคนี้ก็ออกกันมามากมาย ราคาที่เราจับต้องได้ก็มีนะครับ เราให้ดูเนื้อหาความเก่าเป็นหลัก นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับพระใหม่พระปลอมก็มีมากมายนะครับที่ทำออกมานะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ เราต้องดูว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ถ้าทำมาจากปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับจะดูง่ายเพราะจะมีผลึกของเนื้อพระเขาเรียกว่าผลึกมันมันวาววาว ถ้าแห้งกระด้าง นะฮะแตกและแหงเป็นทุ่งนาอันนั้นเป็นพระปลอมไม่ทันยุคเขาเรียกว่าพระยุคใหม่ นะครับเพราะฝีมือการสร้าง การทำเนี่ยผสมมวลสารไม่มาตรฐานเหมือนยุคท่านสมเด็จโตแน่นอน นะครับ เราสังเกตได้หลายๆ เกจิที่ทำพระสมเด็จวัดระฆังมาเนี่ย มันจะมีการแตกเปราะลานง่ายนะครับ เพราะสูตรไม่ได้มาตรฐาน ในยุคของท่านสมเด็จโตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องให้ท่านดูเนื้อหาความเก่านะครับ อันดับแรก เราให้ดูตรงใบหน้าก่อนนะครับเวลาเราหยิบพระออก ส่องเนี่ยส่วนใหญ่จะดูใบหน้าขององค์พระก่อน นะครับ เนี่ยใบหน้าขององค์พระก็จะมีความนุ่มนวลและมันวาว เห็นไหมครับจะมีความนุ่มนวลและมันวาวตามผิว อันนี้เขาเรียกว่าผลึกแคนไซหรือผลึกที่เกิด จากกาลเวลาของผิวเนื้อพระนะครับ เนี่ยดูใบหน้าจะมีความนุ่มนวลฮะ มีความนุ่มนวลพระสมเด็จวัดระฆังต้องไม่แห้งกระด้างต้องมีความนุ่มนวลและมันวาว เนี่ยดูหน้าอกเห็นไหมครับก็จะมีความนุ่มนวลมันวาวตามผิว นะครับ และท่านเห็นมวลสารต่างๆพระยุคปลายส่วนมากมวลสารจะเล็กๆนะฮะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเพราะว่าเริ่มจะหมดแล้ว นะผสมผสานไป การทำหลายครั้งหลายคกไว้แล้วนะครับเริ่มจะหมดแล้วมวลสารนะครับ นี่ตรงซอกนี้เราจะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ลัก ที่ผมบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่จะลงลักถ้าเราดูเป็นนะฮะ ดูแค่จุดหรือสองจุดก็รู้ว่าแท้ทันยุคนะฮะ นี่ลักนี่จะแห้ง เห็นไหมครับแห้งแล้วก็ จับกับคราบน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับคราบน้ำมันตังอิ้วเป็นตัวรักษาผิวเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวให้ดู แล้วถ้าสังเกตเส้นซุ้ม เห็นไหมครับก็จะมีความนุ่มนวลแล้วก็มันวาวตามผิว เนี่ยหลุมบ่อเหล่านี้คือธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติความเก่า ธรรมชาติความเก่าของผิวเนื้อพระ นะครับเนี่ย ตรงขอบ เราก็จะเห็นเนี่ยตรงนี้ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับ จ้ำๆเหลืองๆแล้วก็ ลักเกาะตามซอกตามมุมต่างๆยังหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่เนี่ย นะครับ พระแท้จะต้องมีความนุ่มนวลนะ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีความนุ่มนวลเพราะทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ นี่นะครับ นี่คือธรรมชาติร่องรอยความเก่าเนี่ยลัก นะแห้ง จับตามผิว นะคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เส้นซุ้มม้วนตัวเนี่ยม้วนตัวหดตัวมันเกิดจากการเวลา เนี่ยจะมีการม้วนตัวหรือหดตัวเนี่ยนะฮะ เนี่ยคนโบราณเขาบอกว่าม้วนตัวก็คือมันเกิดการหดนั่นแหละของผิวเนื้อพระ ก็เกิดการม้วนตัวขึ้นมานะครับ แต่ไม่หลุดนะพระสมเด็จวัดระฆังไม่หลุดนะ ไม่เหมือนพระยุคนี้นะหดม้วนตัวแล้วหลุดแตกเลย แต่สูตรพระสมเด็จวัดระฆังไม่มีการ แตกนะฮะไม่มีการแตกหดก็ม้วนเข้าไปนะครับ นี่คราบน้ำมันตังอิ้วนี่ถ้าคนยุคใหม่ยังไม่รู้เนี่ยมันจะออกเหลืองๆจ้ำๆอย่างนี้เขาเรียกคราบน้ำมันตังอิ้วนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับจับตามพื้นผนัง มากน้อยแล้วแต่ส่วนที่จะ อยู่ตามพื้นผิวนะครับ เนี่ยผิวเนื้อพระนะครับ ก็จะมีผงแป้งหน่อยๆนะครับแล้วแต่พระองค์นั้นนะมีมากมีน้อยแล้วแต่นะครับคราบของผงแป้ง นะครับที่มันเกิดจากความร้อน ในพื้นผิวเนื้อพระ ตอนสร้างพระแรกๆก็จะเกิด ระเหยออกมาแล้วเจอความร้อนก็จะตกเป็นผลึกขาวๆนะฮะ ให้ดู สันฐานต่างๆนะครับเนี่ยสันฐาน ต้องมีความลึกความคมตามพื้นผิว นะแล้วก็มีความมันวาวเนี่ยจะเห็นเท้าชัดเจน เนี่ยพื้นผิวเนื้อพระแท้ครับเนี่ย งดงาม นะครับ ตรงหัวเข่าก็จะเห็นลักนะครับลักเม็ดหนึ่งแห้งๆฝังเกาะอยู่เลยนะครับ แห้งๆเกาะอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูร่องฐานหมอนฐานหมอนก็จะเห็นร่องนะฮะร่องน้ำเล็กๆนะฮะ ร่องน้ำเล็กๆเราก็จะเห็นลักเห็นไหมครับเนี่ยลักแห้ง เนี่ย เราดูแค่ลักตรงจุดเหล่านี้เราก็ได้พระแท้ทันยุคแล้วฮะ ส่วนใหญ่นะที่ผมบอกพระสมเด็จวัดระฆังจะลงลักเราให้พิจารณาให้ทั่วเราเห็นลักจุดหนึ่ง เล็กๆเราส่องจุดเดียวโฟกัสจุดเดียวไปเลย ถ้าออกสีเปลือกมังคุดละเลื่อ อันนั้นแท้ทันยุคท่านสมเด็จโตแน่นอน นะท่านได้พระแท้แน่นอน 100% ถ้าเป็นออกสีเปลือกมังคุดละเลื่อนะฮะ แต่ถ้าดำสนิทเลยนะฮะตั้งแต่ผิวด้านนอกถึงด้านในเนี่ย ก็สันนิษฐานได้เลยนะฮะเป็นพระยุคปลายไม่ทันยุคท่านสมเด็จโต ก็ทำหลังจากท่านสมเด็จโตมรณภาพนะฮะ ก็จะมีการสร้างกันมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่5ตั้งแต่รัชกาลที่6ที่7นะครับ ก็ ทำมาเรื่อยๆนะครับ จนมวลสารที่ท่านทำไว้หมดนะครับ ก็เลยเลิกทำ ก็มาถึงยุคหลวงปู่ภูหลวงปู่นาค แต่เนื้อหาความเก่าไม่ได้ นะอายุยังไม่ทันยุคท่านสมเด็จโต อันนี้ด้านข้างนะครับ เนี่ยหลุมบ่อเหล่านี้มันเกิดจากกาลเวลาเห็นไหมครับ การยุบตัวเนี่ยการยุบตัวแยกตัวหดตัวเนี่ยมันเกิดจากกาลเวลา นะ ท่านลองหยิบผ้าใหม่ๆมานะการแยกด้านข้างเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นน้อยมากนะครับมันเกิดจากพระที่มีอายุ เกิดการหดตัวแล้วก็จะอยู่ตัวก็จะปริเป็นรอยแยกใหญ่ๆแล้วอยู่ตัว นะครับ เนี่ยเราจะเห็นคราบลักคราบผงแป้งเขาเรียกว่าผงแป้งจริงๆไม่ใช่นะ มันเกิดจากการกดตัวและพระ กดพระและรีด น้ำปูนออกมาแล้วก็แห้งจับผิวด้านนอกก็จะเกาะตามผิวเลยนะครับ เกิดจากการกดพระตั้งแต่แรกแล้วกดและรีดให้แน่น เหมือนท่านลองกดปูนลองกดแน่นๆแล้วมันก็จะมีน้ำปูนไหลออกมาเหมือนกัน นะไหลออกมาก็จับตามพื้นผิวพอมาเจออากาศ ท่านเอาผ้ามาตาก นะให้แห้งแล้วก็มันก็จะแห้งแต่ติดตามผิว นะ มันไม่ใช่ผงแป้งโรยพิมพ์นะไม่ใช่นะครับ เกิดจากการกดพระรีดพระตั้งแต่แรก แล้วน้ำปูนเนี่ย บีบออกมาบีบออกมาแล้ว พอมันมาจับผิวด้านนอกมาเจอความร้อนก็จะแห้งตัวกลับเป็นก้อนเขาเป็นผงขาวๆขุ่นๆตามพื้นผิวด้านนอกนะครับ คนสมัยก่อน อาจจะบอกว่าผงแป้งโรยพิมพ์แต่ยุคนี้ท่านต้องคิดให้ดี นะครับถึงหลักความจริงหลักพิจารณาหลักคิดนะครับ ว่าทำไม มันมีผงขาวๆตามพื้นผิวนะครับ เรายุคใหม่คนใหม่คิดใหม่นะครับ คนโบราณเขานึกอะไรไม่ออกเขาก็บอกว่าผงแป้งโรยพิมพ์ นะครับ นี่ ก็เหมือนกับฐานหมอนตรงนี้ ทำไมเขาบอกว่าฐานหมอน เขานึกอะไรไม่ออกเขาก็นึกถึงหมอนรถไฟ นะฐานตรงนี้เห็นไหมครับ เขาก็เลยคิดว่าฐานหมอนทำให้คนดูง่ายก็คือหมอนรถไฟนี่แหละ นี่ คนโบราณเขาคิดไว้ให้คนมันคิดง่ายจำง่าย ตรงฐานตรงนี้ ทำไมเขาเรียกว่าฐานคมขวาน คนโบราณเขาก็นึกถึงสันขวานนั่นแหละครับ เนี่ย สันของขวานนี่แหละครับมันจะมีความคม เนี่ย มันจะมีความคมของผิว ของฐาน แต่ถ้าคนยุคนี้เขาเรียก ผมว่าชอบเลือกโต๊ะหมู่บูชามันจะมี ขาโต๊ะสองข้างเห็นไหมครับเนี่ยสองข้างเนี่ย แล้วก็แอ่นเป็นเหมือนเราเอาโต๊ะไว้วางพระไว้วางว่าโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยนะครับ นี่ ฐานตรงนี้ทำไมเขาเรียกฐานสำเภา เขาก็นึกถึงเรือสำเภาเห็นไหมครับมันจะมีความโค้ง แอ่นเหมือนกับเรือ เนี่ยตรงนี้เขาถึงเรียกว่าฐานสำเภาเนี่ยแอ่นเหมือนท้องเรือ เห็นไหมครับนี่ เขาถึงเรียกว่าฐานเรือสำเภานี่ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะเห็น เนื้อเนี่ยขาวๆจ้ำๆเหลืองๆมีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้ว เม็ดมวลสารต่างๆนะครับ นี่คือด้านหลัง เนี่ยอันนี้ก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับก้อนผงพุทธคุณ นะครับ ค่อยๆไล่ให้ดู เหลืองๆเหล่านี้ก็คือคราบน้ำมันตังอิ้วผสมผสานกับน้ำปูเนื้อปูน ก็จะเห็นเป็นรอยจ้ำๆจ้ำจ้ำขาวขาวจ้ำจ้ำขาวขาวนะฮะจะต้องไม่เหลืองเป็นผืนเดียวอันนั้นพระปลอม ถ้าพระแท้เราต้องดูจ้ำเหลืองขาวจ้ำเหลืองขาวแล้วอันนี้แล้วแต่จะธรรมชาติจะเกิดขึ้นในองค์พระนะครับ เนี่ยเขาเรียกธรรมชาติของเนื้อพระ นะครับ เนี่ยอันนี้จะเห็นรอยกระเทาะหน่อยๆก็จะแน่นเห็นไหมครับรอยกระเทาะนี่จะแน่นจะไม่ฟู ต้องแน่นๆนะครับต้องไม่ฟูนะครับเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวดูนะชัดเนี่ยรอยกระเทาะนี่นะครับ นี่ข้ามน้ำมันจ้ำๆเหลืองๆ เป็นตัวสมานตัวประสานผิวเนื้อพระให้อยู่ได้ทนและนานนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมทำทุกวัน หลายๆคลิป มากมาย ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังและอยากมีพระสมเด็จวัดระฆัง ไว้กราบไหว้บูชาสักองค์สององค์ นะครับก็ขอให้ท่านโชคดี และอย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจผมได้ทำต่อไปอาจจะเป็นประโยชน์นิดๆหน่อยๆสำหรับคนศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังกันอยู่นะครับ สวัสดีครับ